สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวากันอีกแล้วนะคะ วันนี้แตงนะคะจะพามาชมรถกระบะ Ranger DBL Sport 6 Auto ค่ะ ตัวนี้นะคะสีเทาดำนะเทาควันบุหรี่สุดเท่เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะพิเศษกว่าปกติเลยนะคะ ติดตั้ง Carry Boy มาด้วยนะคะ เดี๋ยวแตงพาชมแน่นอนค่ะว่าน่านั่งน่าใช้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวแตงพาชมที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ นี่ดีไซน์การตกแต่งนะคะ ก็ติดกระจังหน้านะคะ ตัว Victor ค่ะ มีไฟ LED 3 ดวงสีขาวสว่างๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีโลโก้มานะคะ โอ้ตัวใหญ่เลยนะคะ ติดมานะเรืองแสงส่องสว่างค่อนข้างน่ารักสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ไฟตรงนี้ค่ะ ลูกค้านะคะเลือกเป็นสีออก ฟ้าๆนะคะ ในกล้องเป็นสีฟ้าโนนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีแบบนี้หรือว่าสีขาวปกตินะหรือว่าจะเป็นสีอื่นๆนะคะทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ติดตั้งครอบไฟหน้ามาให้เรียบร้อยค่ะ เป็นแบบดำด้านนะคะ matte ๆเลย แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ จะเป็นของ Victor เช่นกันค่ะ ดีไซน์ก็จะเป็นสีเทาแบบตัวรถนะคะ แล้วก็มีความตัดเฉดเทาด้านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือดูลงตัวนะคะ ดูหล่อเหลาสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของชุด Victor นะคะ ก็จะมีตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะ นี่มาในชุดแบบนี้ค่ะ จะเป็นคิ้วซุ้มล้อนะคะ ลายฟันเฟืองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ติดตั้งล้อแม็กนะคะ สุดเท่นะคะ เป็นลายก้านแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถ request นะคะ ลายล้อแม็กได้เลยค่ะ ชอบแบบไหนหรือว่าชอบสีไหนมีให้เลือกแบบเป็นร้อยแบบเลยนะคะแล้วก็ตัวยางนะคะ ก็มาพร้อมกับ Open Country AT นะคะ เป็นโตโยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมสำหรับช่วงนี้เลยนะคะยางโตโยเนาะ ต่อมาค่ะ เราหลังคานะคะ สีดำด้าน matte ๆแบบนี้นะคะ ก็เสริมรถให้ดูเท่ขึ้นเนาะนะคะ แล้วก็ติดเบ้ารองมือจับประตูนะคะ กันเล็บกันรอยขีดข่วนนะคะ ตัวนี้ค่ะติดตั้งสติกเกอร์นะคะ นี่เป็นลายแบบคนถือปืนนะคะ ก็ใช้สีเป็นออกเทาสว่างๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นสีที่เข้ากับเฉดรถสีเทาดำที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดติดตั้งสติกเกอร์สีดำมันจะค่อนข้างกลืนนิดนึง ต่อมาค่ะตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ มีโลโก้คำว่า Ranger สีแดง ก็ดูเท่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็จะเว้าตรงนี้เรียบร้อยเห็นไหมคะ เขาจะมาเป็นบล็อกเลยนะ ก็คือลงตัวนะคะ เข้ารูป ตรงนี้สติกเกอร์ก็ยาวมาต่อเนื่องเนอะนะคะ ก็จะมีคำว่า Ford ตรงนี้แซมขึ้นมาอีกนะคะสำหรับช่วงท้ายกระบะของเรา ครอบไฟท้ายนะคะ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะคะนี่มีโลโก้ Ranger เหมือนกันนะคะแล้วก็ในส่วนของพระเอกของคันนี้นะคะ นั่นก็คือ Carry Boy นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นซีรีส์5นะคะ ถ้าลูกค้าดูรีวิวแล้วชอบรุ่นนี้นะคะ ก็สั่งติดตั้งเป็นซีรีส์5นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะคะ ก็เราติดฟิล์มให้ทั้งคันเลยรวมถึงชิ้นส่วนของ Carry Boy ด้วยนะคะ ดูนะคะมืดดำสนิทแบบนี้เลยนะคะ ถ้ามีคนโดยสารข้างหลังนะคะก็ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็นี่ วิธีการเปิดนะคะก็ง่ายๆนะคะ แบบนี้เลยทำไมถึงบอกว่าไม่ร้อนแน่นอนสำหรับข้างหลังข้างหลังนั่งได้นะคะ เนื่องจากนี่เราติดตั้งตัวเบาะมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกสีเองนะคะ คือหล่อมากๆนะสวยมากๆเลย นี่ หนังเบาะก็คือนุ่มมากๆค่ะ ตรงนี้ก็สามารถยกออกได้นะคะ ถ้ากรณีที่เราต้องขนของอะไรที่ไม่มีผู้โดยสารอยู่ข้างหลังนะตรงนี้ก็ยกออกได้ แต่ว่าถ้าเกิดมีคนในครอบครัวเยอะๆแบบครอบครัวนี้นะคะ ก็คือเอาไว้นะคะ เวลาไปต่างจังหวัดกันนะคะ ก็โดยสารคนได้เยอะเลย เพราะว่าคันนี้กระบะ4ประตูนะคะนั่งข้างในห้องโดยสารได้5แล้วเนอะแล้วยังตรงนี้อีกแตงว่าน่าจะได้อีกแบบประมาณ4คนนะคะเบ็ดเสร็จแล้วอาจจะอยู่ที่9ถึง10 คนเลยนะคะ ในผู้โดยสารคันนี้นะคะ ก็ปิดง่ายๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็ ติดตั้งผ่อนแรงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ส่วนตกแต่งนะคะของด้านหลังนะคะ ก็จะมีครอบฝาท้ายกระบะคำว่า FORD ตัวนี้นิยมมากนะคะ ติดเข้าไปก็คือดูเต็มขึ้นนะคะ ดูหล่อมากยิ่งขึ้นเลย อันนี้ก็ปิดง่ายๆค่ะ ชึบก็จะมีโช้คอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสปอยเลอร์ที่มากับชุด Carry Boy ด้วยนะคะ มีไฟดวงที่ 3 นะคะ นี่ค่ะสำหรับรุ่นนี้ที่ลูกค้าเลือกมานะคะ ก็คือรุ่น DBL Sport เนอะนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโช้ค monotube มาเรียบร้อยก็คือนุ่มสบายค่ะ เหมาะกับรถครอบครัวสุดๆ ด้านหลังก็คือนี่ค่ะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานแล้วมีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ smart key มาเรียบร้อยจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม push start นะคะ สตาร์ทรถอัตโนมัติเพียงกดปุ่มสตาร์ทเหยียบเบรกนะคะ ตัวนี้ความปลอดภัยก็คือครบครันมากๆค่ะ มีตัว Wireless Charger มาจากโรงงานเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เป็น 6 speed auto นะคะ ก็ถ้าเกิดท่านใดนะคะ เล็งๆรถกระบะ4ประตูนะคะ แล้วก็อยากติดตั้ง Carry Boy อยู่พอดีนะคะ คันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ว่าติดตั้งออกมาแล้วก็คือหล่อเท่แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ อยากจะได้รุ่นสปอร์ตหรือว่าเอาแค่รุ่น XLS ก็พอนะคะ ก็ปรึกษาแตงได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว Carry Boy นะติดในรุ่นกระบะแคปได้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะสนใจแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าไม่อยากติด Carry Boy ค่ะ อยากจะตกแต่งสไตล์ออฟโรดปกตินะคะทำได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าเพียงทักมาปรึกษาแตงกวาได้เลยค่ะ ที่ QR Code นี้ค่ะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 0835440099 ได้เลยนะคะ ยังไงลองดูโปรราคา Carry Boy ก่อนนะคะ จะบอกว่าโปรนะคะ ถูกกว่าลูกค้าไปติดเองแน่นอนค่ะ แล้วก็รับประกันนะคะ งานติดตั้งนะคะ ตรวจงานเองกับมือแน่นอนค่ะ จองออนไลน์นะคะ ปลอดภัย 100%นะคะ ซื้อรถกับเซลล์แตงกวาได้เลยนะคะ มีบริการส่งมอบถึงบ้านด้วยนะคะเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่อยู่แล้วเนอะนะคะ แล้วก็ขอฝากไว้นะคะ คันนี้นะคะ ราคารถของเขานะคะ จะอยู่ที่ 999,000 บาทนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษแน่นอนค่ะทักมาคุยกันก่อนได้ค่ะ ยังไงวันนี้แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย